สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ติดตามของสวนลุงสายนะฮะที่รอบที่แล้วที่ผมได้เอาตัวฮิวมัสกับหนึ่งอินซีลินกับตัวทีกินสูตรหนึ่งมาเสริมกับตัวที่หนึ่งที่ว่ามาพ่นช่วงเก็บลูกแล้วก็วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคมปี 2563 ผมก็มาเก็บหลังตัดลูกแล้ว แต่ช่วงตัดลูกผมไม่ได้มาถ่ายมาไม่ทันนะที่หนึ่งเขาบอกให้มาเก็บถ่ายไว้เพราะเดี๋ยวเขาจะเอามาใส่รอบที่2เนี่ยฮะก็เอาปุ๋ยเอาตัวฮิวมัสมาเสริมก่อน แล้วก็ใช้ตัวทีกรีนก่อนเนี่ยฮะถ้าเพื่อนสังเกตได้นะที่ผมมาก็จากวันนั้นนะนี่ก็ ต้นเงาะแล้วก็วันนี้เขายังไม่ได้มาผมก็เลย มาเก็บอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนนี่ฮะก็ดูโดยรวมสภาพต้นแล้วฮะหลังเก็บเกี่ยวนี่ฮะ เป็นทุเรียนที่ ต้นนู้นต้องตัดต้นยางออก นี่ฮะแล้วก็ต้นนี้ที่มาตอนนั้นเต็มเลยเต็มต้นเลย แล้วก็ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้ว นี่ฮะเริ่มฟื้นแล้วหลังตัดแล้วเนี่ยใบเขียวใบเริ่มใหญ่ใบเริ่มกลางเลย ก็ที่หนึ่งพ่นชุดที่กินไป สองรอบมั้งนี่กำลังจะพ่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยใบเริ่มออกมาอย่างนี้แล้วใบชุดใหม่ แล้วก็เสริมตัวมิสเตอร์ฮิวมัสเข้าไป นี่ฮะ สงสัยเขาประทับใจนะฮะเดี๋ยวจะเอามาใส่ยางอีกประมาณ2 ตันเหมือนกัน นี่ดูสภาพต้นนะฮะ ใบหนา ใบหนาใบดำเลยนี่ครับ ตอนนี้ที่หนึ่งบอกชุดนี้เขายังไม่ได้ผสมตัวเคมีนะฮะ ก็เอามาใส่ชุดแรกเพราะว่าเคยใช้เคมีมาก่อนแล้วก็ปรับสภาพ แล้วก็มันก็ดึงอาหารตัวเก่าเอามาใช้มันก็เลยทำให้ต้นมันสมบูรณ์ขึ้นฮะ นี่ฮะ แล้วก็ พ่นตัวทีกินตลอดนี่ครับ นี่ให้เพื่อนดูนะฮะต้นจะสูงๆหน่อยๆครับ ผมก็มาถ่ายอัปเดตให้ มาติดตามให้ว่าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยสภาพต้นแต่ละสวนที่ได้ แนะนำเขาเนี่ยสภาพออกมาเป็นประมาณไหนบ้าง ผมว่านี่สมบูรณ์มากเลย เนี่ยต้นหลังเก็บแล้วยังเขียวสดชื่นเลยนี่ฮะโอ้ นี่ครับ ไกลๆ ช่วงนี้ช่วง 11 โมง เขียวสดชื่นเลย ใช้ได้เลย เนี่ย ก็ด้านบนก็ เนี่ยโซนนี้ที่เขาเพิ่งเอายางออกแล้วทุเรียนเขาก็จะออกแบบสูงๆหน่อยๆนี่ฮะ แต่ก็มีตัดยอดไปบางต้นชุดนู้นก็เริ่มตัดที่หนึ่งก็ตัดไปบ้างบางต้นอย่างนี้ก็ตัดแล้วขีบยอดบนแล้วเนี่ยขีบยอดบนแล้วเนี่ย ขีบยอดบนหน่อยๆแต่ก็ยังสูงอยู่ฮะ อ๋อยังมีลูกหลงเหลืออยู่เหมือนกันนี่ฮะ นี่ก็ยังมีลูกยังไม่หมดยังมีลูกอยู่ฮะ ก็พาเพื่อนมาดูนะ หลังตัดเก็บเกี่ยวแล้วนี่ครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วสภาพต้นก็สมบูรณ์มาก พร้อมที่ สะสมอาหารทำชุดใบเตรียม ทำผลผลิตในอีกฤดูกาลถัดไปฮะ นี่ครับ ก็ยังมีหลงเหลือลูกบ้างอยู่ นู่นด้านบนก็ยังมีลูกอยู่2ลูกนี่ฮะ ยังมีลูกหลงเหลืออยู่นี่ฮะยังมีอยู่2ลูกเหมือนกัน เนี่ยดูสภาพต้นที่ ปลูกบนเชิงเขา นี่ฮะสูงใหญ่สวย นี่ฮะทรงสวยมากเลยแล้วก็ต้นสวยมากต้นใหญ่มากฮะ เนี่ยก็มันประมาณ 7-8 ปีแล้ว เหมือนกัน แล้วก็ ทำขั้นบันไดเหมือนกันอันนี้ก็ทำทางขึ้นเป็นโซนๆเนี่ย เนี่ยโดยรวมโหแต่ ยังไม่ได้แต่งแขนง อะไรบ้างเลยแต่ว่าเนี่ยดูใบสมบูรณ์มากเลย นี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยเนี่ยทุกต้นเลยฮะ ส่วนนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าการระบายน้ำมันดีอยู่เชิงเขา ไม่อมน้ำน้ำถ่ายเทดีการทำทุเรียนแบบนี้ก็ทำให้ คุณภาพทุเรียนดีแล้วก็ต้นไม่ป่วย นี่ฮะโดยรวม นี่ ใบสวยใบหนาเลยดู ใบหนามันแว็กเลยขึ้นแว็กทำตามธรรมชาติเลยนี่ แล้วดูต้นสวยมากต้นใสมากฮะ เนี่ยดูต้นใสมากเลยใบนวลแว็กนี้เลยฮะ โดยรวมแล้ว ถือว่าโอเคอยู่ ช่วงนี้ก็ค่อยๆบำรุงนะก็ หลังตัดเก็บเกี่ยวแล้วก็อ่อยปุ๋ย เรื่อยๆตามรอบของเราอาจจะเดือนละครั้ง เดือนครึ่งครั้งอย่างนี้ก็ได้ฮะแล้วก็พ่นสะสมทางใบแล้วแต่ช่วงโอกาสเพราะว่าฝนเริ่มมาเราก็ดูแต่สภาพอากาศโปร่งแล้วก็พ่นสะสมไปได้เรื่อยๆฮะตรงนี้แล้วก็ ใส่ตัวทางดินสะสมอาหารต่อบำรุงกันต่อปรับโครงสร้างดินต่อ ฮะ หลังจากนั้นพอใบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมา เสริมอาหารในชุดที่สะสมพวกตาดอกฮะ เราก็ได้ทำอีกฤดูกาลต่อไปนี่ฮะ ก็เป็นแนวแบบ ทุเรียนปลอดภัยส่วนนี้ก็ไม่ได้เน้นเคมีมากมายฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะเป็นคลิปอัปเดตสวนลุงสายนะฮะก็ ผมก็มาติดตามให้ฮะหลังจากที่ได้ใช้ ที่ผมได้แนะนำการดูแลแล้วก็ที่หนึ่งได้ เข้ามาดูแลมาช่วยในแต่ละสวนทางโซนที่นี่ทางโซน อะไรเขาเรียกตรงนี้ฉางเกลือ ก็ 3-4 สวนแล้วที่ที่หนึ่งทำก็ถือว่าแต่ละสวนก็ได้ผลผลิตที่ดีฮะแล้วก็การสูญเสียของต้นก็ลดน้อยลงตรงนี้ฮะ นี่ครับ ครับไงก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ